Wildtrak พร้อมชุดแต่ง wild หล่อๆได้เท่แบบนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมปีโป้นะครับ จากเพจ ฟอร์ด ปีโป้ วันนี้เราอยู่ที่ Ford เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เรามาดูตัวรถตัว Wildtrak พร้อมชุดแต่ง wild นะครับ ว่าเราแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ เรามาดูกัน ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว Wildtrak นะครับ เป็นตัว หก speed นะครับ เป็นตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะได้ข้อดีจากตัวรุ่นสปอร์ตก็คือเออตัวนี้จะเป็นตัวดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อแล้วนะครับ ตัวสำหรับตัวนี้ เราเริ่มจากตัวกระจังหน้าเลยนะครับ กระจังหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นตัว เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นตัวทรงสปอร์ตนะครับ เราสามารถเลือกตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ตัวอักษรเนี่ยครับเป็นสีเดียวกับตัวรถ หรือสีเป็นแดงเป็นขาวสลับกับตัวรถ อยู่ที่ลูกค้าต้องการนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ พร้อมกับตัวไฟทับทิม สาม จุดที่ลูกค้าเลือกสีได้เหมือนกันนะครับ พระเอกของเราลงมานะครับ จะเป็นตัวชุด wild ด้านนี้ครับ ชุด wild ด้านนี้คือเราไม่ได้ถอดตัวกันชนเดิมออกนะครับ เราสวมใส่เข้าไปเลยนะครับสำหรับตัวชุด wild ตัวนี้ทำให้ความแข็งแรงของตัวกันชนหน้ายังคงเดิมอยู่นะครับสำหรับตัวชุด wild ตัวนี้นะครับ ตัวด้านนี้อยู่ที่ลูกค้าชอบนะครับ ถ้าชอบเป็นสีตัดกับตัวรถ ก็ดูแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าจะให้ดูมันดุก็ทำเป็นสีดำนะครับ อย่างนี้เลย พร้อมกับตัวชุดครอบไฟนะครับ เสริมความเท่ให้กับตัวรถนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างอ่ะเราแต่งตัวคิ้วล้อนะครับเนี่ยครับเป็นตัวคิ้วล้อ wild ขนาด ห้า นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้จะใกล้เคียงสังเกตดูนะครับ มันจะใกล้เคียงกับตัวของ Raptor นะครับ มีช่องว่างระหว่างตรงนี้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวชุด wild อ่ะคือมันจะปั๊มโลโก้ตรงนี้ของมันมาอยู่ด้วยนะครับ แต่ถ้าชุด Raptor จะไม่ได้ปั๊มโลโก้นะครับสำหรับตัวนี้ ใส่ชุดแบบนี้แล้วเราไม่เปลี่ยนล้อได้ไงครับ นี่ครับมาพร้อมล้อครับ ล้อตัวนี้จะเป็นยาง all terrain นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับขนาด ยี่สิบ นิ้วจากเดิมที่เราใส่กันอยู่ สิบแปด นิ้วนะครับ ยางเดิมเป็นตัวยาง เอช ที นะครับ เราเปลี่ยนเป็นตัวยาง ยี่สิบ นิ้วเป็นยาง all terrain ให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ มาพร้อมกับตัวแม็กเขากวางนะครับ เป็นตัวขีดเงินนะครับ เสริมความโดดเด่นให้กับตัวรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นออฟลบห้าด้วยนะครับทำให้ล้อมันจะยืดออกมานิดนึงนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากที่จะล้อยืดออกมาเยอะก็คือก็ดูออฟลบสูงๆนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ถ้าลูกค้าใส่ออฟลบสูงๆแล้ว ผมแนะนำนะครับ เปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนอะไรด้วยนะครับ จะได้ balance กับตัวล้อด้วยครับ ตัวด้านนี้นะครับ บ่งบอกว่าเป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Wildtrak ถ้าเป็นตัวสูงกว่านี้ที่เป็น สี่คูณสี่ จะเป็นบ่งบอกว่า bi-turbo นะครับ ตัวนี้ นี่ครับมาพร้อมตัวคิ้วกันศาสตร์นะครับ ติดตั้งของศูนย์มาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นราวหลังคานะครับ ลูกค้าหลายคนนะครับ ไปติดกับตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส อะไรพวกนี้ครับ มันใช้งานไม่ได้จริงเหมือนตัว Wildtrak นะครับ ตัวนี้สามารถต่อ rack ได้นะครับ รองรับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มาพร้อมกับเบ้ารองมือนะครับ กันรอยขีดข่วนกับตัวรถนะครับ เป็นตัวสีดำด้านนะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนตัวสติกเกอร์นะครับ สำหรับลูกค้าคนนี้เขาไม่ต้องการที่ดูให้มันเยอะมากครับ เลยติดเป็นประมาณนี้ครับทำให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับ แต่สำหรับตัวลูกค้าบางคนนะครับ ชอบเป็นลายสาดโคลนทหารถือปืน หรือเอาไดโนเสาร์มาติดนะครับ ได้ทั้งนั้นนะครับ ด้านหลังนะครับ เราก็จะมีตัวนี้ครับ ด้านหลังเรา ตัวชุด ครอบไฟท้ายนะครับ ด้านนี้นะครับ เสริมความโดดเด่นให้กับตัวรถนะครับ ตัวนี้เราติดตั้งตัวอะคริลิกมาด้วยนะครับ แต่อะคริลิกตัวนี้สังเกตดูนะครับ เป็นจะเป็นตัวสีดำด้านนะครับทำให้ตัดกับตัวรถที่เป็นดำเงา เสริมความดุดันให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น ข้อดีของตัว Wildtrak นะครับ ตัวนี้จะมีฝาท้ายช่วยผ่อนแรงนะครับนี่ครับ น้ำหนักนะครับจะเบาลงนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้คุณผู้หญิงสามารถยกฝาท้ายฟอร์ดได้สบายนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชุดแต่ง Wild ในตัว Wildtrak นะครับ สำหรับ Wildtrak ตัวนี้นะครับ ลูกค้าถ้าชอบชุดแต่งแบบนี้ หรือชอบชุดแต่งแบบ Raptor ชุดแต่งกันชนหน้า Hamer เราจัดให้คุณได้นะครับ อยู่ที่ตัวลูกค้านะครับ เบอร์โทรปีโป้ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ สนใจนะครับ ทักมาได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อ Ford ต้องซื้อกับ ฟอร์ดปีโป้สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ